สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเดินทางเดินป่ากันนะคะพี่น้อง เราไปเดินที่เมืองArena del rey นะคะ ประเทศสเปนค่ะ ซึ่ง Arena del rey นี่เป็นเมืองที่มีรอยแยกของแผ่นดินไหวนะคะ พี่น้องมาดูกันนะคะว่าจะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะคะ รวบรัดตัดตอนการเดินทางเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง
จุดเริ่มต้นของการเดินทางอยู่ที่ บริเวณสันเขื่อนของแม่น้ำ ในเมืองนี้นะคะ เขาเรียกว่า Arena del rey นะจ๊ะ ซึ่งจะเป็น อีกส่วน ทางหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอีก ส้น ทางหนึ่งของหมู่บ้านเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ Arena del rey เนาะ ป้าโถ หายากหาซาหมู่บ้านนี้ เส้นนี้นะคะ สีแดงนี่นะคะที่เราจะเดิน มันเป็นระยะทาง 12 กิโลเมตร
โบสถ์สีแดงแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ ซึ่งเราจะมุ่งหน้า ผ่านโบสถ์ไปนะคะ
ข้างล่างเป็นเหวนะคะ เหวค่ะ จอกหลอกเลยนะคะ ลึกมากแล้วก็มันเป็นทางน้ำที่แบบว่าเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวกันนะคะ มันมีจุดชมวิวเนาะ ตัวนี้ก็คือ ตัววัดน้ำนะคะ เป็นมาตร เป็นเมตรวัดน้ำเนาะ <laughs> ซึ่งน้ำคงท่วมไม่ถึงละค่ะ ชาตินี้ ที่รักเราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ว้าย ไปแล้วไปแล้ว นู่นเลย นั่นนะคะ ข้างล่างนะคะหน้าผาอย่าให้เข้าใกล้เลยค่ะ ดูเอง อุ้ย ต้องมาจุดที่มันมั่นคงถาวรก่อนเนาะ ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นจุดชมวิว แล้วก็จะมีอะไรให้อ่านนะคะ แล้วก็จะ ตรงนั้นก็คือเขื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สันเขื่อนเนาะ น้ำน้อยมากในเขื่อนแบบไม่มีตัววัดเลยค่ะ คือแบบวัดไม่ได้ ไม่เห็นไม่ยังเขื่อน บนรัฐเนาะแถวบ้านมันจะมีมาวัดใช่ไหมมันจะมีตัววัดเนาะ ว่าน้ำในเขื่อนมีกี่ล้านลูกบาศก์เมตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ อันนี้แบบน้ำตื้นมาก ตื้นจริงๆ ข้างล่างก็เป็นเหวนะคะ เริ่มจากการเดินทางที่ยังไม่นั่นเท่าไหร่ ตรงนี้ค่ะ รอยแยกของแผ่นดิน
<laughs>
รอยแยกของแผ่นดินค่ะ
Find a way. Dare to fall to find out what to say.
ค่ะ เราก็จะเดินทางกันต่อไป
Just admit that you're just
รอยแยกของแผ่นดินค่ะ มันคือรอยแยกของแผ่นดินนะคะ
All your fears and pride. Stand up beside
เคยเห็นแต่ในหนังใช่ไหมอะ
Don't you hide.
หน้าผงหน้าผาอะไร
We can build a better place
น้ำในเขื่อนไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
if we can just find a way. Then we can live a better day.
อันนี้ มันคือรอยแยกของแผ่นดินนะคะ มันเป็น
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ร่อง รอยของการแตก ร้าว ไม่กล้าเข้าใกล้หรอก เนี่ย
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ขอ2 นาที ข้างล่างอะค่ะ ก็จะเป็นเหวเนาะเป็นรอยแยกรอยแตกของแผ่นดินนั่นแหละ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะเข้าใกล้หรอกนะ ถ้า <laughs> อะไรของเขาเนี่ย มา นะคะ ดูฝั่งข้างบนจะดีกว่าไหม เพราะว่า ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้า แต่ทางที่เราเดินก็จะห่างจาก นั่นหน่อยนะแต่มันก็เอียงๆค่ะ อย่าพลาดอย่าลื่นอย่าล้ม
Let go of all your fears and pride.
ก็จะ มองซ้ายเอานะคะ มองเองนะคะด้านซ้ายนะคะข้างบนมันสวยค่ะแต่อย่าก้าวพลาดแล้วกัน
If we can just find a way, then we can live a better day.
แล้วก็ ต่อไปนะคะทางลงค่ะ
Then we can live a better day.
ลงนะคะ นี่นะคะ ลงนะคะทำไม
Then we can live a better day.
มาหา ทางที่เราเดินกัน นี่แหละค่ะชีวิตประจำ
Then we can live a better day.
วัน
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
อันนี้ทางชัน นะคะข้างล่างคือทางเดินของเรานะคะข้างล่างนู่นเนาะ
All together, one and all.
ก็เป็นอีกทางเดินของเราเนาะ
All together, one and all.
ทางที่เราไปก็จะชันมากนะคะ
All together, one and all. Let's live
นะคะ ทางก็แคบนะคะ ก็ชันนะคะก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
a better day.
ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ไว้ แคบนะคะ ชันนะคะอ๋อมันเป็นทางก็จะต้องลงไปตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ทางเดิน โอเคเนาะ นั่นนะคะ ลงไปแล้ว ค่ะคือหำหัวแต่นอกนี้ ไปนะคะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน กำลังเดินค่ะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ แคบเนาะ ชันด้วย เขียวนะไม่ใช่ไม่เขียว ชันด้วยค่ะชัน คือไม่ต้องมองทางนะคะ เอ้ยไม่ต้องมองวิวนะคะ ไม่ต้องมองนั่นนะคะ ให้มองข้างล่างอย่างเดียวเลยค่ะ ก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ลื่นไม่ได้นะคะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ จะลงไปข้างล่างนู่นนะคะ นี่นะคะ ลงไปแล้วค่ะ ต้องอยู่เก็บภาพก่อน ถ้าไม่มีคนอยู่ในภาพมันจะดูเหมือน เราจะไปเอาภาพคนอื่นมาซ้อนนะ ปล่อยหน่วยกล้าตายลงไปก่อน แดดนะคะ ร้อนนะคะวันนี้ อากาศร้อนค่ะ เที่ยงวันแล้วพี่น้องป้องปาย นะคะ น้ำข้างหน้า ทำอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นทางสำหรับวัยรุ่น 20-30 นะเนี่ย โอ้ย ยิ่งลงยิ่งแคบ ยิ่งลงยิ่งลื่นนะคะ ในความเป็น คุณอะ ยิ่งใกล้หน้าผาขึ้นทุกขณะทุกขณะเนาะ เหมือนมันจะเป็นทางเรียบ แต่มันไม่ใช่ เราต้องมองทาง เรามองพื้นนะคะ มองข้างนอกไม่ได้ ต้องไปช้าๆด้วย ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ ยิ่งข้อเคล็ดอยู่วันนั้น วันที่โตโน่มาลาวนั้น